พี่เกดคะอยากได้ทางลัดในการสวดจักรพรรดิเพื่อให้เกิดผลแบบเร็วๆ โอ้สูดหายใจลึกๆนะคะ คนที่เขียนอันเนี้ยมาเนี่ยก็คือมีความรู้สึกว่าพอสวดปุ๊บจะต้องเฮงปั๊บนะคะ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ค่ะ ถ้าบุญเก่าเราก็พอมีแล้วใส่บุญใหม่เข้าไป ส่วนคนที่สวดแล้วนะคะ เป็นคนที่มีกรรมเก่าเยอะก็ยังต้องเจอแบบว่ามรสุมนะคะ เจอคลื่นลมของชีวิตเนี่ย มีโอกาสไหมที่จะพลิกชีวิตนะคะ กำจัดมรสุมแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นแบบเร็วๆ คำตอบก็คือมีค่ะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในสี่เงื่อนไขนี้นะคะ พี่เกดแอบสรุปมาให้เลย มันอาจจะไม่ใช่ทางลัดนะคะ เพราะมันจะต้องลงมือก้าวขานะคะเราต้องลงแรงในการก้าวขาเพื่อเดิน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 ให้ไปถึงจุดหมายเร็วๆ ทางลัดเนี่ยเวลาเรามีเพราะเราอยากจะไปถึงจุดมุ่งหมายแบบเร็วๆ แต่อันเนี้ยในเส้นทางของการสวดมนต์ให้ชีวิตดีนะคะ คือเราต้องสับขาเร็วๆ เพื่อให้ไปถึงจุดหมาย ทางลัดไม่มีแต่แนวทางและวิธีการออกตัวและออกวิ่งในการสวดจักรพรรดิเพื่อสร้างความเฮงนั้นมีอยู่จริง สี่เงื่อนไขนี้เลยค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ คือสวดให้ดีค่ะ หลายๆคนเออสวดไม่ดีมันเป็นยังไงคะ สวดแล้วจิตไม่เป็นเนื้อเดียวกับบทสวดอะค่ะ ซึ่งพี่เกดเคยพูดอยู่บ่อยๆนะว่าสวดมนต์เนี่ยต้องสวดให้ดีเพื่อให้คลื่นพลังงานบุญมันเกิดขึ้นจะได้ไหลเข้ามา มันจะได้เป็นการเติมบุญใหม่เข้าไป ไม่ได้เป็นคู่กรรมกับกรรมเก่าไง คนที่สวดแล้วสวดไม่ดีเนี่ยนะโมพุทธายะขี้เกียจบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สวดปากไปทางนี้สมองไปทางนู้น ไม่ได้มีจิตอยู่กับบทสวด ไม่ได้อยู่กับหลวงปู่ ไม่ได้เพลินเบาหรือสบาย และรู้สึกดีกับการสวดมนต์ คือรู้สึกแบบก็สวดสวดจนครบสบายใจแค่นั้น อันนี้ไม่ใช่ความรู้สึกดี เพราะฉะนั้นสวดให้ดีเนี่ยหมายถึงเราสวดแบบดีๆ สวดเพื่อให้ขั้วอารมณ์ที่มันเพลินเบาสบายเกิดขึ้นกับตัวเองในขณะสวดนะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเงื่อนไข เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สวด สวดให้ดี เทคนิคของพี่ เทคนิคนะคะที่พี่เกดใช้เพื่อทำให้การสวดของพี่เกดดีเนี่ย พี่เกดใช้เทคนิคการสวดไปยิ้มไปแล้วก็สวดแบบเพราะๆนะคะ มันจะทำให้จิตเนี่ยรู้สึกเพลินนะคะ ว่าแบบโอ้เพราะจังเลยนะคะ มันจะเพลินแล้วก็อยู่กับบทสวดได้ยาวนาน จิตเป็นเนื้อเดียวกับบทสวดได้ จิตเป็นเนื้อเดียวกับบทสวดได้เนี่ยคือ เนื้อเดียวกับบทสวด เนื้อของบทสวดเนื้อคลื่นของบทสวดคือจิตมันจะสบาย เพราะฉะนั้นพอเราสวดเพราะๆมันจะเพลินมันก็รู้สึกดีเป็นแบบอัตโนมัติ ข้อที่สอง สวดให้เยอะค่ะ สวดให้เยอะในที่นี้ไม่ใช่ว่าเอาปริมาณนะคะ แต่คำว่าสวดให้เยอะของพี่เกดคือนึกได้เมื่อไหร่ก็สวด ตอนที่อยู่คนเดียวนะคะ นั่งส้วมพี่เกดก็ภาวนาในใจละนะโมพุทธายะ เดินขึ้นมาลุกจากที่นอนพี่เกดก็นะโมพุทธายะ แล้วก็ระหว่างที่สวดเนี่ยก็นึกไปด้วยบังสกุลเสื้อผ้า บังสกุลรองเท้าสลิปเปอร์นะคะ บังสกุลยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวดเยอะๆในที่เนี้ยนึกได้เมื่อไหร่ก็สวด แล้วจริงๆถ้าสวดเยอะๆได้สวดได้แทบทั้งวันจะขับรถไปกับสวดมนต์นะคะนั่งส้วมอาบน้ำสีฟันกินข้าวสวดได้ก็สวดการสวดปริมาณเยอะๆแปลว่าเราเป็นคนที่ทำงานถวายหลวงปู่เยอะๆและรักษาใจให้อยู่ในคลื่นบุญเยอะๆนะคะสิ่งที่ทำให้ได้ผลเนี่ยค่ะคือเรื่องของการมีจิตอยู่ติดคลื่นบุญนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยากได้ผลแบบเร็วๆนะคะก็คือต้องสับขาเร็วๆให้ตัวเองเนี่ยไม่หยุดเดินทางการไม่หยุดเดินทางไปสู่จุดหมายก็คือการมีใจที่ไม่ไม่ไม่ออกไปสู่คลื่นอื่นไม่วอกแวกไปทางความโกรธเกลียดเครียดแค้นเศร้าเหงาน้อยไม่ไปทางอารมณ์แย่ๆเพราะฉะนั้นการสวดเยอะเนี่ยมันเป็นการดึงใจให้ตัวเรามาสวดดีแล้วก็สวดเยอะพอสวดดีสวดเยอะนึกได้เมื่อไหร่ก็สวดนะคะอันที่สามที่พี่เกดทำคือสวดตามรอบค่ะสวดเยอะๆเนี่ยคือนึกได้ตอนไหนก็สวดตอนนั้นนะคะและเทคนิคที่พี่เกดทำเพิ่มเติมคือสวดตามรอบเพราะตอนสวดตามรอบเนี่ยกำลังบุญมันจะค่อนข้างเยอะนะคะเราก็สามารถเอากำลังตรงนั้นมาเป็นประโยชน์ได้ก็คือหนูขอเอาบุญของที่หนูสวดนะคะไปรวมสวดแบบดีๆเนี่ยไปรวมไว้กับของคนอื่นที่ก็สวดอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำให้พลังงานตรงนี้นะคะเป็นเนื้อเดียวกันเป็นกระแสเดียวกันผ่านรูปนามของหนูมาครอบวิมานทรงเครื่องจักรพรรดิให้กับตัวหนูแล้วก็แผ่บุญแบบออโต้อย่างไม่มีประมาณหลวงปู่ใช้ตัวหนูเนี่ยเป็นมดงานได้เลยนะคะทุกครั้งที่เราสวดเยอะๆทุกครั้งที่ให้สวดเยอะๆเพราะทุกครั้งที่สวดเราเป็นพนักงานที่ทำงานถวายหลวงปู่หลวงปู่ก็จะต้องส่งโบนัสให้กับคนขยันค่ะคนไหนขี้เกียจก็ได้ไปได้เงินเดือนนะคะหรือได้โบนัสได้ความเฮงไปตามสิ่งที่เราทำนะคะบางคนทำงานเยอะก็จริงแต่ทำงานไม่ดีโบนัสมันก็ไม่ได้ถึงบอกว่าสวดให้มันดีๆทำงานให้มันดีๆสวดเยอะๆทำงานแบบขยันสวดแบบขยันตรงนี้อันต่อมาคือสวดตามรอบนะคะ เพื่อดึงกำลังนะคะมันเหมือนเราไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทำงานกันเป็นทีมเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของเนื้องานนะคะของการสวดมนต์ของเราก็จะมีพลังบุญแบบหนาแน่นส่วนอันที่สี่นะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยรักษาใจให้อยู่ในคลื่นบุญให้ได้ยาวนานนะคะเพราะฉะนั้นตอนเราสวดดีสวดเยอะหรือว่าขยันสวดตรงนี้ค่ะสวดอยู่ในรอบเนี่ยอารมณ์เราโอเคอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในคลื่นบุญแต่ตอนไม่สวดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้คลื่นมันขาดทำให้ความเฮงไม่เข้าเนี่ยเพราะเราตัวมัวแต่ไปหมกไหม้ร้อนรุ่มวุ่นวายใช่หรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วสี่ตัวแปรนี้ค่ะเท่าที่พี่เกดสรุปมานะคือหนึ่งสวดให้ดีสองสวดเยอะๆนึกได้เมื่อไหร่ก็สวดก็คือขยันทำงานนะคะเพื่อให้หลวงปู่เห็นหัวว่าเด็กน้อยคนนี้เนี่ยขยันนะทำงานนะเอาตัวเองเนี่ยเป็นรูปนามผ่านกำลังบารมีอยู่ตลอดเวลา อันที่สามทำงานเป็นทีมมีเพื่อนร่วมทีมเพื่อให้เนื้องานเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะแบบว่าทำคนเดียวงานก็ได้เท่านี้แต่สวดรวมกันเยอะๆทำงานเยอะๆ คลื่นความมีประสิทธิภาพมันก็เยอะนะคะส่วนอันที่สี่ในตอนที่ไม่สวดเนี่ยใจก็ยังละมุนละไมละเมียดต่อให้เจอแต่มันมีปัญหาค่ะอันนั้นคือข้ออ้างของการที่จะทำให้การสับขาหรือการเดินทางของเราเนี่ยล่าช้านะคะล่าช้าเราอยากได้ทางลัดเพื่อไปสู่จุดหมายเร็วๆแต่การสับขาเร็วๆและแน่วแน่ในการเดินนะคะคือการประคองใจให้มันโฟกัสอยู่กับคลื่นบุญเนี่ยก็จะทำให้เราไปถึงจุดหมายได้เร็วเพราะนั้นสี่ตัวแปรนี้สวดให้ดี สวดให้เยอะนะคะสวดตามรอบและตอนไม่สวดนะคะทั้งตอนสวดและตอนไม่สวดให้รักษาใจให้อยู่ในคลื่นบุญอันเนี้ยเราจะกลายเป็นคู่บุญนะคะเราจะอยู่คู่กันกับบุญของหลวงปู่หลวงตาและบุญบารมีของตัวเราเองคลื่นกำลังดีๆก็จะเข้ามาอยู่ที่ตัวเราแต่ถ้าสมมุติว่าเราสวดแล้วเรายังมีอารมณ์หม่นหม่นมองหมกไหมวิตกเป็นคนเครียดอะค่ะทุกข์อะค่ะสู้กับใจตัวเองช็อตต่อช็อตเพราะฉันต้องการสับขาเร็วๆทุกครั้งที่เราหมกไหมร้อนรนเรากำลังก้าวขาช้าขึ้นนะคะหรือไม่เราก็กำลังเดินถอยหลังแต่เราอยากไปถึงจุดหมายเร็วๆอะค่ะสวดนะคะก้าวไปทีถอยมาทีก้าวไปทีถอยมาทีมันก็อยู่กับที่ความเร็วนะคะในเรื่องของความเฮงมันก็จะมาช้าตามการก้าวขาของเราเพราะฉะนั้นการก้าวขาอย่างกระฉับกระเฉงสับขาไวๆเพื่อให้ไปถึงจุดมุ่งหมายนะคะอยากไปแบบเร็วๆก็ต้องเดินเร็วๆค่ะไม่ต้องใช้ทางลัดนะคะ เพราะถ้าทางลัดมันมีพี่เกดว่าคนสวดจบเดียวก็นิพพานได้เลยฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการลงมือทำของตัวเองก็อยากจะให้มองเห็นภาพและได้ไอเดียทุกคนอยากได้อะไรดีๆแบบเร็วๆรีบหนีห่างความรู้สึกแย่ให้ได้เร็วๆเพราะการเดินทางมันจะเสถียรนะคะการก้าวขาของเรามันจะเสถียรไม่เดินก้าวหน้าถอยหลังค่ะถ้าได้ไอเดียแล้วอยากมีชีวิตที่ดีๆแล้วรีบไปทำตามสี่หัวข้อนี้มีวินัยในการสวดมนต์มีวินัยในการประคองใจให้อยู่ในคลื่นบุญรับรองค่ะไม่นานสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างน้อยอย่างแรกเลยนะคะที่มันเกิดขึ้นคือความรู้สึกที่มันเป็นบุญหรือความโอเคเนี่ยมันอยู่กับห้วงหัวใจของเรายาวนานขึ้นนี่แหละค่ะทรัพย์ภายในที่ได้มาแน่ๆมาฝึกเป็นเพื่อนกันนะคะสาธุค่ะ